สำหรับตัวเกมครับ Odin Valhalla Rising ก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ครับ และไม่อีกไม่กี่วันนะครับ เราก็จะได้เล่นกันแล้วนะปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ และเลือกในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ได้ก่อนเลยนะครับ ตั้งชื่อตัวละครไว้ก่อนได้เลยนะปัจจุบันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเว็บไซต์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป และใครที่อยากจะเล่นกับผมนะครับ ใครที่ถามมาว่าผมเล่นเซิร์ฟไหนก็อยู่ที่เซิร์ฟสองนั่นเองครับ Valhalla เซิร์ฟสองนะ ก็เจอกันได้นะครับผมในส่วนตัวของตัวเกม วันนี้ครับเราจะมารีวิวรายละเอียดทั้งหมดว่าสำหรับตัวอาชีพ Priest นะครับ ในส่วนของค่าความสามารถและก็สกิลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสายอาชีพพระแท้ครับ และสายอาชีพ Paladin ก็มีความสามารถอะไรบ้าง วันนี้จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าข้อสรุปทั้งหมดแล้วในส่วนของสายอาชีพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bard มีความสามารถอาชีพอะไร และผลสรุปออกมาว่าเหมาะกับเพื่อนๆแบบไหน วันนี้จะอธิบายทั้งหมดครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ Line แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับ วันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับ แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับ และสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเอง มือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละ สิบ บาทครับตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากกว่าแพ็คเริ่มต้น สาม เท่าเลยครับตัว เอ็ม วี พี นะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่ามากๆจากที่ผมเนี่ยเคยใช้งานมาครับและใครที่สนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone ครับสามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้นั่นเองครับเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันผมขอเริ่มอาชีพ Bard แล้วกันครับผมเพราะว่า Bard เนี่ยเป็นอาชีพที่ผมได้ลองแล้วก็ test มาแล้วนะครับซึ่งในส่วนของค่าความสามารถของ Bard นะครับจะแตกต่างจากสองสายอาชีพมากพอสมควรนะครับเพราะว่า Bard เนี่ยจะต้องอาศัยในส่วนของเงื่อนไข Rhapsody นะครับซึ่งสกิล Rhapsody เนี่ยเราจะเปิดใช้งานตอนเลเวลห้าสิบห้า ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าเลเวลห้าสิบห้าเนี่ยเราจะเก่งขึ้นเท่าตัวเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สถานะ Rhapsody เนี่ยของสกิลต่างๆที่มีเครื่องหมายดนตรีแบบนี้ครับพอเรากดดูอย่างนี้ครับถ้าเราอยากดูเงื่อนไขความสามารถมันจะเพิ่มเติมมากขึ้นเยอะพอสมควรครับมีความสามารถอะไรบ้างเราไล่ตั้งแต่สกิลหนึ่งกันก่อนแล้วกันครับสำหรับตัวสกิลหนึ่งความสามารถนะครับของสายอาชีพนี้อ่ามันจะทำการโจมตี damage เข้าไปครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเลเวลแรกแล้วกันนะครับและข้อสำคัญครับก็คือมันจะทำการติดสถานะครับเลือดไหลด้วยครับคำว่าเลือดไหลก็คือ ในเวลา สี่ วิครับ มันจะทำการปล่อย damage เข้าไปครับใน สี่ วิทุกๆ วินาทีเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมันจะเป็นสถานะเลือดไหลนะ โอเคนะครับ เพื่อนๆพอจะเข้าใจเนาะ ถ้าเรานะครับอยากจะเพิ่ม damage เลือดไหลเพิ่มขึ้นมาครับ เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ครับ เพื่อทำการอัปเกรดนะครับ เราก็ต้องไปหาทำการฟาร์มนะครับ ฟาร์มตรงนี้เพื่อที่จะเพิ่ม damage เลือดไหลให้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบสาม ถ้าเราอัปเกรด skill หนึ่งขึ้นไปครับ แบบนี้นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสติดนะ แต่ถ้าบวกสองไปหาบวกเจ็ดเนี่ยมีโอกาสล้มเหลว เงื่อนไขก็คือว่าบวกสองถึงบวกเจ็ดนะครับ ถ้าเราตีไปแล้วมันล้มเหลว มันจะไม่ทำการลดขั้นนั่นเองครับ อ่า เราก็ตีไปแบบนี้ครับ ถ้าตอนไหนมันล้มเหลวนะครับ แบบนี้นะ เห็นไหม มันก็ยังเป็นบวกสามเหมือนเดิม มันจะไม่ลด แต่ถ้าเราตีไปถึงบวกแปดถึงบวกสิบนะครับ พอเราตีแล้วมันล้มเหลว มันจะทำการลดขั้นนั่นเองครับ โอเคนะ นี่ก็คือเงื่อนไขในการอัพ skill นั่นเองครับ ทุกๆ skill เพื่อนๆสามารถมาดูได้นะครับ เห็นไหม เต็มสิบนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณบวกเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วมันก็จะทำการ combo ขึ้นมาครับ combo เนี่ยก็จะเป็น skill นี้ขึ้นมาครับ เห็นไหมจะเป็นปล่อยลูกดนตรีออกไปครับ โดยเงื่อนไขแรกๆเนี่ยก็คือว่ามันจะปล่อยคลื่นเสียงออกไปสองครั้งใช่ไหมครับ โดย damage ที่มันปล่อยออกไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ ถ้าเราอยากเพิ่ม damage แล้วก็มาอัพตรงนี้ได้เห็นไหมครับนะครับจาก สองร้อยแปดสิบ เป็น สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ทุกๆบวกหนึ่งก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แล้วนะครับผมเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกว่าถ้าตอนเลเวลห้าสิบห้า เราซื้อ skill ในส่วนของ Rhapsody มานะครับ มันก็จะทำการติดเงื่อนไขหรือสถานะ Rhapsody ครับ เราสามารถกดที่รูปดนตรีแบบนี้ได้ครับ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็จะโจมตีทั้งหมด สี่ ครั้ง เราก็จะเห็นแอนิเมชันนะครับ ตรงนี้นะเป็น สอง ลูกออกไปใช่ไหมครับ แต่ damage ที่โดนนะครับ มันจะโดน สี่ ครั้งเห็นไหมครับ ตามเงื่อนไขที่เขาเขียนบอกไว้เลย แล้วต่อมาครับ skill ต่อมาก็คือ skill ที่จะทำ combo ต่อมาครับ skill นี้มันจะปล่อยคลื่นเสียงออกไปครับ หนึ่ง ครั้งโดย สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับของพลังโจมตีของเรานะครับ และติดสถานะนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่ วินั่นเองครับ อ่า โอเคไหมครับ เลเวล สี่สิบ เราก็จะได้ซื้อ skill นี้มาใช้งานครับ แต่ถ้ามันอยู่ในลักษณะของสถานะ Rhapsody ครับ มันก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ โดยโจมตีนะครับมันจะแรงขึ้นเป็น สี่ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของพลังโจมตีนะครับ และจะติดสถานะลดพลังการเคลื่อนที่นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ วินาทีครับ และความสามารถที่มันเพิ่มขึ้นมาจาก Rhapsody นะครับ ก็คือว่ามันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะติดสถานะเสน่ห์หรือสถานะยั่วยุนั่นเองครับ มันจะปล่อยคลื่นรูปหัวใจเห็นไหมครับ ออกไป ปึ้งแบบนี้ครับ และคลื่นรูปหัวใจเนี่ยมันจะดึงศัตรูเข้ามาหาเรานะครับ สี่ วินาที และพร้อมที่จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีกครับ damage เวทของเรานะครับ มันจะกลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มขึ้นมาในตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไขนะครับ พอ skill ที่สองนะครับ เรามาดูครับ skill นี้ก็จะเป็น skill heal เลยหลักๆนะครับ มันจะทำการ heal นะครับให้ตัวเราและก็เพื่อนอีกหนึ่งคนครับ โดยการ heal เนี่ยมันจะให้อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ ก็คือใคร เอช พี เยอะก็จะบวกไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับแต่ถ้านะครับเราอัพในตอนนี้ก็คือเลเวล สามสิบห้า ครับเลเวลนี้เนี่ยเราจะได้ในส่วนของ heal party แหละครับผมซึ่งมันจะให้เรา หนึ่ง แล้วก็ให้เพื่อนอีก สาม คนนะครับเป็นปาร์ตี้นะครับก็จะ heal ให้ทั้งหมดนะครับ เอช พี Max เอช พี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครับต่อเนื่องในระยะเวลา ห้า วินั่นเองครับโอเคนะตรงนี้ก็ถ้าอยู่ในสถานะ Rhapsody ครับเห็นไหมครับนี่ Rhapsody เนี่ยก็จะมีความแตกต่างเพิ่มขึ้นครับโดยจะ heal สามเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Max เอช พี แล้วก็เพื่อนด้วยนะครับในตี้พร้อมที่จะมอบ barrier ให้ด้วยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอช พี ห้า วินาทีนั่นเองครับเห็นไหมมี barrier ห้า วิด้วยนะครับที่เพิ่มเข้ามา พอมาสกิลที่สามครับสกิลนี้เนี่ยมันจะเป็นการสกิลโจมตีและดูดซับครับโดยเงื่อนไขของการดูดซับเนี่ยง่ายๆเลยครับตามค่าความเสียหายก็คือดูดเลือดนั่นแหละมันจะทำการแปลงมาเป็น เอช พี นั่นเองครับโดยดูดเลือดเนี่ยมันจะดูด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามค่าความเสียหายนะตรงนี้ผมก็แนะนำว่านะครับถ้าช่วงแรกๆนะถ้าเรามีของอัพก็แนะนำว่าให้อัพตรงนี้นะครับเพื่อให้ทำการตีบวกให้มันสูงมากขึ้นครับเราถึงจะได้ค่าสถานะที่มันดีมากขึ้นโดยค่าสถานะที่เราได้นะครับก็คือ damage เห็นไหมครับ damage มันจะกลายเป็นสองร้อยแปดสิบถ้าเราตีบวกติดในบวกที่สามนะครับแล้วก็ในส่วนของการดูดซับเนี่ยของเรามันก็จะเพิ่ม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับจาก ยี่สิบสอง มันจะกลายเป็น ยี่สิบสาม สกิลที่สี่ สกิลนี้เนี่ยจะเป็นการเรียกดนตรีออกมาครับเป็นวงเลยนะมันจะทำการโจมตีหมู่นะครับโจมตีหมู่เนี่ยมันจะโจมตีได้แค่สาม unit หรือสามเป้าหมายนั่นเองครับโดยการโจมตีตรงนี้นะครับเมื่อติดสถานะ Rhapsody นะครับเราก็จะเห็นนะปึ้งอ่ะพอติด Rhapsody นะครับ Rhapsody เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นครับ damage ที่มันปล่อยออกไปในวงดนตรีนะครับห้าวินาทีเนี่ยมันจะทำ damage เพิ่มขึ้นครับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับตรงนี้แล้วนะครับความสามารถต่อมามันจะทำการ debuff ให้ฝ่ายตรงข้ามด้วยครับ เอช พี Regen ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะลดลง หนึ่ง ห้า วินะครับผมเห็นไหมครับ เอช พี Regen ก็คือการฟื้นฟูเลือดของฝ่ายตรงข้ามมันจะลดลงหนึ่งนะครับแล้วก็อัตราในการฟื้นฟูขวดยาด้วยครับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลดการรักษาของฝ่ายตรงข้ามด้วยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ค่อนข้างดีมากแต่มันจะเก่งเนี่ยก็ต่อเมื่อเลเวลห้าสิบห้าใช่ไหมครับตอนที่เรามีสกิล Rhapsody เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูครับเดี๋ยวเราไล่ไปตาม step ก่อนนะครับ สกิลต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสกิลที่ทำการเพิ่ม buff นะครับ buff ตรงนี้เนี่ยถ้าอยู่ในสภาวะปกตินะครับมันจะเพิ่มเฉพาะ buff ในส่วนของหลบหลีกบวกสิบนะครับตรงนี้นะเห็นไหมโดยการเพิ่ม buff นะครับมันจะเพิ่มให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยอันนี้เนี่ยเหมาะกับการที่เราจะเอาไปเข้าตี้กับเพื่อนนะครับไปปล่อยฟาร์มกับเพื่อนไปลงดันกับเพื่อนเพราะว่าหลบหลีกเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากนะครับเกมนี้นะยิ่งเรามีหลบหลีกที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยเราไปฟาร์ม monster สูงๆนะครับในแบบสูงเวลาเราจะปล่อยบอทหาของใช่ไหมเราก็ monster เนี่ยมันจะตีเราไม่โดนนะครับตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะสำหรับ buff นี้สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามานะครับจากการใช้ในส่วนของสถานะ Rhapsody นะครับตรงนี้นะสำหรับสกิลนี้ก็จะคือจะทำการนะครับเพิ่มหลบหลีกนะครับให้กับเพื่อนๆในตี้อยู่แล้วนะครับผมมาบวกสิบใช่ไหมในระยะเวลานะครับสามสิบวินาทีนะแล้วนะครับจะทำการเพิ่มโดยการหลบหลีกแบบสมบูรณ์ครับภายในสามวินาทีเนี่ยจะหลบหลีกสมบูรณ์หนึ่งครั้งก็คือหลบหลีกการันตีนะครับหนึ่งครั้งเลยในช่วงระยะเวลาสามวินาทีครับผมคือเอาไว้ใช้วอลสบายมากนะครับตรงนี้นะ เราเออคือแบบว่าเวลาเราจะเข้า fight นะครับเรากดให้เพื่อนเลยนะเพื่อนเนี่ยก็จะทำการหลบนะเออในช่วงสามวิแรกอะที่เราจะทำการบวกอะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ดีมากๆนะครับต่อมาครับก็จะเป็นอีก skill หนึ่งสำหรับ skill นี้เนี่ยเราก็จะได้ทำการซื้อตอนเลเวลสี่สิบห้านะครับเพิ่มแม่นยำให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับอ่าเพิ่มแม่นยำนะขึ้นมาบวกสามนะครับในระยะเวลาหกสิบวินาทีนะครับตรงนี้นี่ก็เป็น buff นั่นแหละนะครับ buff แม่นยำเนี่ยก็สำคัญนะเพราะว่าพอเราตีแบบสูงนะครับแม่นเราจะค่อนข้างต้องใช้เยอะแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อให้ตีมอนโดนหรือถ้าเป็นในจังหวะ พี วี พี นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันแล้วถ้าอยู่ในสภาวะของ Rhapsody นะครับและสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับจาก Rhapsody เนี่ยก็คือจะทำการวิ่งไวนะครับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะในระยะเวลาหกสิบวินาทีอันนี้ดีมากๆนะครับใช้ทางฟาร์มก็ได้เห็นไหม พี วี พี ก็ได้นะครับตรงนี้ค่อนข้างคุ้มนะถ้าใครจะเล่นสายอาชีพนี้นะครับและถ้าเป็น skill นี้นะครับสำหรับ skill นี้เนี่ยมันเป็นสภาวะที่เราจะต้องเอาไว้ใช้ก็คืออ่ายั่วยุนะครับยั่วยุหรือติดรูปหัวใจเห็นไหมสำหรับ skill นี้เนี่ยจะไม่ auto นะจะใช้ตามเงื่อนไขถ้าเป็น skill นี้นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขบอกว่าอ่าก็จะติดทำการยั่วยุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเรามี skill นี้อยู่แล้วนะครับถ้าเราติ๊กตรงนี้เนี่ยมันจะทำการให้เรานะครับกดนะกด success หรือกดความสำเร็จนะครับให้เราอ่ามันจะโชว์หน้าจอนะครับและให้เรากดเนี่ย ตอนที่มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะเกิดนะครับพอกดออกมาเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้นะใส่มอนก็ได้ใส่คนก็ได้นะครับผมในช่วงที่จะดึงมอนเข้ามาหาเรานะครับสี่วิหรือดึงคนเข้ามานะยั่วยุประมาณสี่วิแล้วก็เพิ่ม damage นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมรีวิวให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับพอเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยสักพักเห็นไหมครับมันจะเป็นรูปหัวใจแบบนี้ให้เรากดครับ success ออกมาเนี่ยเห็นไหมมันก็จะปล่อยรูปหัวใจออกไปลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับตัว skill นี้นะต่อมาครับก็คือ skill โซ่ครับซึ่งโซ่เนี่ยความสามารถก็คือเอาง่ายเลยครับในการตรึงศัตรูนะครับโดยการตรึงเนี่ยข้อดีนะครับของ skill นี้ก็คือตรึงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำการผูกมัดศัตรูเลยนะครับผมตรงนี้นะ damage ที่ปล่อยออกไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับการตรึงเนี่ยจะแช่อยู่ประมาณสี่วินาทีนะครับตรงนี้นะแต่ถ้าเป็นลักษณะของสถานะ Rhapsody นะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญพอสมควรครับผมก็คือ damage ที่เราปล่อยออกไปเนี่ยก็คือสองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บจากนั้นก็จะทำการตรึงศัตรูนะครับสี่วินาทีก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือว่า damage จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยจะแรงมากขึ้นนะถ้ายิ่งเรา damage เราสูงนะครับ damage เราสูงเนี่ยแล้วไปคูณกับสองร้อยสามสิบนะที่มันทำได้เนี่ยมันจะยิ่งแรงมากนะครับก็คือเอาเอาเอาห้านะเข้าไปคูณนะครับเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าไปคูณด้วยนะครับมันจะแรงเวอร์เลยนะครับสำหรับ skill นี้เนาะถ้ามันทำงานได้นะครับตอนเลเวลห้าสิบห้าเราก็น่าจะได้ดูศักยภาพนะครับตอนใช้งานนะ ต่อมาครับสกิลนี้ก็จะเป็นสกิล barrier ครับที่เราเห็นตามภาพเลยครับซึ่ง barrier ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอยู่หนึ่งนะครับก็จะสร้าง barrier ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของเราครับหกวินาทีและสิ่งที่ดีนะครับตรงนี้เนี่ยพระทุกสายอาชีพไม่ควรพลาดก็คือว่ามันจะทำการนะครับล้างสถานะผิดปกติหรือล้าง debuff ตรงนี้ก็คือยังไม่ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับแต่มันก็จะมีเงื่อนไขนะครับพอเราล้าง buff เสร็จแล้วมันจะบอกว่ายกเว้นการตกและก็พิษนะครับที่ไม่สามารถล้างได้นะครับถ้ามีแบบมอนติดพิษมาเงี้ยเราก็ล้างไม่ได้นะตรงนี้นะครับสำหรับสกิลนี้ก็ถ้าอยู่ในสภาวะ Rhapsody นะครับก็คือว่ามันจะทำการล้าง debuff ให้เราและก็เพื่อนด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะพอเข้าใจเนาะก็คือจะให้เพื่อนด้วยและก็สร้าง barrier นะครับให้เพื่อนด้วยให้เราด้วย แต่ barrier ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เห็นไหมมันจะเยอะมากกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าแบบนี้เนี่ยปกตินะครับถ้าไม่ใช่ Rhapsody เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ barrier ที่เกิดขึ้นต่อมาครับสกิลนี้ก็จะเป็นสกิล damage หรือสกิลใบนั่นเองครับขอสรุปง่ายๆเลยนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายๆนะก็คือจะปล่อยดนตรีออกไปเนี่ยนะครับใส่ศัตรูนะก็ศัตรูสูงสุดที่โดนนะครับก็คือสามคนโอ้โหใบโคตรเจ็บอ่ะทุกคนใบด้วยนะเห็นไหมใบแล้วทำ damage ออกไปด้วย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ damage ค่อนข้างแรงนะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าแล้วก็สถานะความเงียบนะครับแต่สถานะความเงียบหรือสถานะใบตรงนี้เนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสที่จะเกิดขึ้น อยู่ที่ประมาณห้าวินาทีครับแต่ถ้าเป็นสถานะของ Rhapsody นะครับ ซึ่งสถานะ Rhapsody เนี่ยจะเพิ่ม damage ขึ้นมาครับจากสามร้อยเนี่ยเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้นะแล้วนะครับจะไม่สามารถใช้สถานะหรือไอเทมใดๆได้เลยโดยการใบ้เนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าวินาทีครับและข้อดีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับถ้าเป็นสกิลปกติเนี่ยมันจะทำการโอกาสในการใบ้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ถ้า Rhapsody ครับโอกาสนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับอืมข้อดีนะครับตรงนี้เนาะเลเวลห้าสิบนะครับเราก็จะซื้อสกิลนี้ได้เรามาดูสกิลต่อไปครับซึ่งสกิลนี้เอาง่ายๆครับมันคือการ heal เพื่อนๆก็จะเห็นแสงที่ heal ไปให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนเนี่ยที่เรานะครับจะ heal ได้ก็คือแค่หนึ่งคนที่ เอช พี ต่ำเท่านั้นนะครับถ้าเรากดใช้สกิลนี้เนาะเป้าหมายก็คือเรานะครับได้ heal ด้วยและก็เพื่อนคนหนึ่งที่จะได้ heal ด้วย ซึ่ง heal ออกไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นสถานะ Rhapsody ครับ Rhapsody เนี่ยก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นเติมอ่าความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาครับก็คือ heal สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับและก็จะลดค่าความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นไหมครับ โคตรดีและนะครับอย่างที่บอกแหละมันก็จะให้เพื่อนร่วมทีมด้วยครับนะครับสกิลสำคัญที่สุดของอาสายอาชีพ Bard เนี่ยก็จะเป็นเลเวลห้าสิบห้าครับ Rhapsody ตัวนี้นี่เองครับผมซึ่ง Rhapsody เนี่ยพอมัน buff ให้กับตัวเองขึ้นมาครับสิ่งที่มันจะได้ขึ้นมาเนี่ยสำหรับตัวเราเลยนะครับผมตัวเราที่เราจะได้นั้นหนึ่งก็คือเราจะได้การลด cooldown ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับทุกที่สกิลเนี่ยจะทำการลด cooldown ออกมาหมดเลยและ Rhapsody เนี่ยความเร็วในการไล่นะครับที่สกิลไหนที่มันติด Rhapsody นะนี่ที่มีเงื่อนไข Rhapsody เนี่ย จะทำการนะครับลด ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ของการลดไล่นะครับผมโอเคนะอ่าสิบห้า วินาทีเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างนานนะ อันนี้ก็คือ skill เทพนะครับ เทพที่จะทำให้ทุกๆ skill เนี่ยมันเทพขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้ระยะเวลารอพอสมควรนะสำหรับสายอาชีพนี้นะครับ แต่ถามว่าความสามารถเนี่ยคือดีมาก กึ่ง damage แล้วก็กึ่ง support นะครับ เราดู skill สุดท้ายครับ skill สุดท้ายตอนเลเวล หกสิบ เนี่ย late game ก็คือได้ใช้แน่นอนนะครับสำหรับ skill นี้ก็คือเห็นไหมครับ จะเสกพิณเนี่ยพิณยักษ์เลยนะครับ ออกมาแล้วจะโจมตีนะครับ โจมตีเนี่ยก็คือจะหนึ่งก็คือจะฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องนะครับ ให้กับเพื่อนเนี่ยที่อยู่ในระยะด้วยนะครับ ที่วางพิณลงไปนะ อันนี้ดีจัดนะ แล้วก็จะทำการโจมตีด้วยนะครับผมโจมตีตามระยะเวลานะครับ ซึ่ง heal เนี่ยถามว่า กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จะ heal ออกไปนะครับ ห้า วิ และความเสียหายที่จะปล่อยออกไปด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทุกๆ ห้า วินาที และความเสียหายในการโจมตีครั้งแรกครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่วางพิณออกไปแบบปึ้ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในสถานะ Rhapsody ล่ะครับ เออ มันจะเป็นประมาณไหนครับ โอ้ดิโอ้โห พิณใหญ่กว่าเดิมนะครับ ซึ่งถ้าอยู่ในสถานะ Rhapsody ครับ จะทำให้ศัตรูนะครับ ติด stun หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห เห็นไหม เมากลางวงเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือ skill โกงที่สุดนะครับ ของอ่าสายอาชีพ Bard หรือพิณนั่นเองนะครับ ก็จะทำการฟื้นฟูต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็สิ่งที่ damage เนี่ยที่ปล่อยออกไปนะครับ อ่ะ เราขอพูดฟื้นฟูแล้วกัน ฟื้นฟูที่จะปล่อยออกไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า วินาทีนะ ก็จะแรงกว่าเดิมนะครับ ก็จะฮิวแรงกว่าเดิมให้กับเพื่อนๆด้วย ซึ่งความเสียหายนะครับที่โจมตีออกไปก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ห้า วิ อ่า ทุกๆวิอ่ะจะโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเสียหายครั้งแรกเนี่ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแรงมากนะ ความเสียหายตอนที่ทุบพิณออกไปแรงจัดเลยนะครับ แล้วนะครับเงื่อนไขต่อมาที่จะเพิ่มขึ้นก็คือสถานะในส่วนของการ stun ครั้งแรกครับ เป็นไปไม่ได้เป็นเวลา สี่ วินะครับ อ่า stun เนี่ยสูงสุดนะครับ สี่ วินะ อ่า อันนี้ก็คือ Bard นะครับที่ผมเล่นอยู่นะ อ่า ทุกคนดูได้นะครับตรงนี้นะ